ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์ฟร อเป
<laughs> ได้เอาทันจิโร่มาแล้ว
นอนไม่หลับอารมณ์ของพวกเรามา ซ่อนกล่องอะ
โอ้ยแขนรีบเชียว
เออโอ้จะก็ได้6อันเหมือนกันที่
ยอมเมื่อกี้มันมีอาวุธสุดหล่อเหลาเอาหาอะไรก็ไม่รู้สบายดีนอนทำไมไม่ค่อยสบาย ผมป่วยมาพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้ผมอายุ8 ขวบ 4 เดือน แล้วผมก็เพิ่งจะจากไปเพราะโรคมะเร็งในวันที่ 12 กันยาที่ผ่านมาฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ผมขอบคุณความรักของทุกคน ผมรู้สึกได้ว่าทุกคนรักผม ขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้เจเจแล้วก็พี่ล็อกด้วยนะฮะถึงแม้ว่าตัวของผมจะไม่อยู่แล้ว แต่จิตวิญญาณของผมจะยังอยู่นะฮะ เพราะว่าพระเจ้าให้สิทธิพิเศษฮัสกี้เนื่องจากหมาเป็นเด็กดี หมาคอยสร้างรอยยิ้มให้เพื่อนๆทุกๆคนทำให้ทุกคนมีความสุขและยิ้มได้ในวันที่เหนื่อยล้า พระเจ้าก็เลยให้รางวัลพิเศษเป็นสิ่งนี้ วงแหวนเทวดานั่นเอง